มื้อเช้าก่อนไปเฮ็ดงานก็เห็น เลิกงานมาก็เห็น จักแม่นเพิ่นมาเฮ็ดอีหยัง เห็นตั้งแต่ 7 โมงเช้า จนเดี๋ยวนี้สิ 6 โมงแลง อันได้สามเข้าซั่นบ่อาทม อาทมเอากล้าอยู่นี่บ่ อีกหลายบ่ ใกล้สิลงโตไป บ่
ลง เพราะว่าสิได้เอารถไถน้อยมาไถ ไถนี่ก็ดำ
อันเลี้ยวไปนั่นหญ้าติอาทมเขียวๆ นี่ โอ้ย อาเพิ่นว่าสิได้ดำไฮ่นี่ใหม่หมดว่าซั่นค่ะนี่
นี่มีแต่ไฮ่เดียวนี่ล่ะ ไฮ่ติดเฮียน
คือบ่ดำบ่โลดซั่นปีหน้า
ปีหน้าอย่าได้ดำเอาดอกน้อย
ดำโลดอาทมนี่ ดำพร้อมกันนี่ นี่ค่ะเพิ่น นั่น อาเพิ่นว่าเลี้ยวไปเขียวๆ นั่นแม่นหญ้าว่าซั่น <laughs> เฮาก็มีแต่ถ่ายรูปเนาะ ก็ว่าแม่นข้าว ดำโลดอาทม งามคราวเดียวดอก นี่ อันนี้ก็งามแล้วนี่ อาทิตย์หนึ่งพอดีนี่ เนาะอาทม นี่ค่ะ ไฮ่นี่เพิ่นดำคราวเดียวบ่งามคักนี่ ปีหน้าดำเอา คุณอาบรรทมค่ะ ว่างหั้นนี่ เฮือนเพิ่นอยู่ข้างๆ เฮือนแม่อยู่ในบ้านนั่นล่ะนี่ นาอยู่ข้างๆ กันนี่ ไฮ่ติดเฮือนนี่ ดำเอางามคราวเดียว ที่เหลือน่ะเพิ่นหว่าน แต่ว่าลาวตกกล้าไว้อยู่ดอกหน่อยหนึ่ง เคิ่งตา เพิ่นก็สิมาแบบ ลาวบอกว่าสิมาไถดำใหม่ เหลียวไปเขียวๆ นั่น ตอนแรกนึกว่าข้าว ลาวว่ามีแต่หญ้าว่าซั่น ว่าอยู่ ลาวได้ออกมาเฮ็ดแบบทุกเช้าทุกแลง ทุกเช้าทุกแลง มื้อเช้านี่ก่อนไปเฮ็ดงานก็เห็นเพิ่นค่ะ บัดนี้เพิ่นก็สิออกมาเฮ็ดตอนเช้า แล้วก็ตอนแลงคือกันนี่ล่ะ ก็เลยเห็นกัน เฮ็ดยาก หญ้าหลายคักเพิ่นว่า